พระคาถาบูชาพระราหูเทพบุตรสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนได้กล่าวไว้ว่า เทวราชา อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ชิตโกวะ ตังนมามิหัง อสุรินทราหู จาลวันโน สุวรรณภรณิโก สุปันนวาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต วายวัติสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง ท่องบทสวดบูชา สิบสอง จบ พระราหูเทพบุตร เชื่อว่าจะช่วยเสริมดวงชะตาและแคล้วคลาดจากอันตราย การสวดคาถานี้จึงนิยมสวดกันในช่วงกลางคืน ต่อไปจะกล่าวถึงบทบูชาพระคุรุเทพบุตรได้กล่าวไว้ว่า เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน อิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว อิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง เทวราชา คุรุเทโว ปิตวันโน ปิตวัติโก คุรุงควาหนัง กัตตวา จักกวลานุยันโต ปัจฉิมทิสายะ ทิตโกวะ ตังนมามิหัง ท่องบทสวดบูชา สิบเก้า จบ วันพฤหัสบดีเป็นวันประจำของพระคุรุเทพบุตร การบูชาในวันพฤหัสบดีจึงถือว่าเป็นการบูชาที่ได้ผลดีที่สุด